ฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไม่หมดไปหลายที่ยังคงเตือนอย่างต่อเนื่องถึงปริมาณฝุ่นที่ยังคงมีตัวเลขที่สูง
หลาย
เราจึงควรเตรียมความพร้อมเพื่อดูแลสุขภาพของเราและครอบครัวกัน เบื้องต้นสำหรับการดูแลตนเองในสถานที่อากาศยังไม่ดีเช่นนี้ เมื่อเราต้องออกไปข้างนอกให้เราใส่หน้ากากอนามัยไว้เสมอ เมื่อกลับมาที่บ้านควรชำระล้างร่างกาย และควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้งรวมไปถึงการดูแลตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหาร
รวมไป
การออกกำลังกายที่ช่วงนี้แนะนำให้ในที่ร่มเพื่อที่จะได้เสริมภูมิคุ้มกันในตัวเองไปด้วย
การ ออก
และอีกหนึ่งตัวช่วยในยุคที่ฝุ่นเยอะขนาดนี้ Smart Home ขอแนะนำเครื่องฟอกอากาศรุ่น เอ พี หนึ่งแปดศูนย์ ที่มาพร้อมกับแผ่นกรอง เฮปา ระดับ สิบสาม ที่ช่วยดักจับฝุ่นและแบคทีเรียทั้งขนาดเล็กและใหญ่ในอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณหายใจได้รับอากาศที่ดีได้อย่างเต็มที่
โดยปกติทั่วไปไส้กรองสามารถใช้งานได้ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี
แต่ในช่วงที่มีการแจ้งเตือนเรื่องอากาศเป็นพิษ เพราะว่ามีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูง เราควรนำไส้กรองออกมาเช็คและเปลี่ยนทุกๆ
และ
สาม เดือนให้เครื่องทำงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพไส้กรองเป็นความสำคัญหลัก Smart Home เรายังมีจำหน่ายเฉพาะไส้กรอง
เพื่อ ไส้ และ
หากต้องการเปลี่ยนไส้กรองเมื่อครบอายุการใช้งานมั่นใจได้ว่าที่อยู่อาศัยของคุณจะปลอดภัยและสะอาดฟอกอากาศรุ่น
มั่น ด้วยเครื่อง
เอ พี หนึ่งแปดศูนย์ ของ Smart Home